สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ สสว เดินหน้าผนึกพลังผู้ให้บริการทางธุรกิจ BDSP ทุกภาคส่วน หวังช่วยยกระดับ เอส เอ็ม อี ที่เข้าร่วมโครงการ บี ดี เอส พร้อมจัดทำเรตติ้งประกอบการพิจารณามอบรางวัลผู้ให้บริการทางธุรกิจดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการดำเนินงานภายใต้โครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ บี ดี เอส ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ เอส เอ็ม อี ปังตังได้คืน
ก็การดำเนินโครงการ เอส เอ็ม อี ปังตังได้คืนนะคะ หรือว่า Business Development Service ของทางสสวนะคะ ก็ได้ดำเนินการมาปีนี้ก็เข้าเป็นปีที่สามแล้วนะคะ ได้ช่วยเหลือพัฒนา ต่อยอดให้ผู้ประกอบการในเรื่องของทางธุรกิจ เอ็ม เอส เอ็ม อี ในในหลายๆบริการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ การ มี ธุรกิจที่มั่นคงเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะ ทางเราได้ทำเป็น co-payment นะคะ หรือว่าเป็นเป็นในเรื่องของ จ่ายตังค์ให้ผู้ประกอบการบางส่วนนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในยอดวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ